ได้กลิ่น
เคยเห็นอันนี้ไหม
ที่ย่าเคยใช้เป็นขวด
แบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่เนี่ยเคยใช้แบบนี้เขาเรียกน้ำมันยูคาลิปตัสสำหรับเวลาเป็นหวัดคัดจมูกนี้สมัยก่อนย่าเคยใช้เอาสำลีมีภาชนะมาใช้อย่างนี้ค่ะ
เราก็จะเอาผ้าเช็ดหน้ามาทำเป็นสามเหลี่ยม พับลงมาแล้วก็พับลงมาซ่อนสำลีที่ชุบน้ำมันยูคาลิปตัสเอาไว้
อื ม
จากนั้นก็นำมาพันคอ
กลิ่นนี่จะออก
อื
ชื่นใจ
ม
ย่าทำแค่
อันนี้คิดเองไหมคะ
ใช่ก็
อ๋อ
ถามว่าเราไม่ต้องเอายามาดมใช่ไหมใส่อย่างนี้แล้วก็นอน
อืมอืมอืม คือมันใส่บนผ้าได้ไหมย่า
ไม่ได้ต้องใช้สำลีแต่มันผ้ามันจะระเหยไปหมดสำลีมันจะเก็
ต้องใช้สำลี อ่า
บไว้
อืม
โล่งจมูก
เคยใช้มานานแล้วเหรอคะ
โอ้นานสมัยนั้นเขาทำขวดแค่นี้
เห็นคุณย่าใช้มานานแบบนี้เป็นเพราะโบซิสโตตรานกแก้วเป็น
อืม
แล้วใช้ได้นาน
แบรนด์ระดับตำนานโด่งดังมากในต่างประเทศเป็นมาตรฐานสากลด้วยนะ
แก้หวัดคัดจมูก
ดีจัง งั้นมีเอาอันนี้นะ แล้วเดี๋ยวให้ย่าลองใช้แบบใหม่บ้าง
อันนี้น่ากลัวไปนึกถึงสเปรย์ฉีดยุง
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นน้ำมันยูคาลิปตัสโบซิสโตตานกแก้ว
ตานกแก้ว
แบบสเปรย์เหมือนปรับอากาศนะย่า
จ้ะ
แล้วมันก็จะหอม
มาทำให้ห้องเนี่ยเป็นอากาศหอมแต่ที่ย่าทำเนี่ยมันเฉพาะตัว
อืมอืม อืม อืมอืมอยู่ใกล้ๆก็ได้กลิ่น
ใช่
อืม
ได้ประโยชน์อันนี้สเปรย์ไป
อืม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 
แล้วก็กลิ่นก็จะระเหยนะกลิ่นหอมตลอด